มาอีกแล้วหนึ่งค่ำมืดเลย หิวอย่างจัดเลยดู ขาสั้นๆป้อมๆสงสัยแม่ก็คงให้นมดีอยู่ ไม่ผอมนะคะ ขาสั้น หิวอย่างแรงเลย เหนื่อยแล้วแม่เหนื่อยแล้ว เหนื่อยมากแล้วกินไปกินไปกินไปโอ้ นี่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 เต็มไปหมดเลย พี่พี่ พี่พี่รอดู ล้อมน้องไปหมดเลย อ่ะมาอยู่ในห้องนี้แล้วกัน ไม่มีที่ไว้แล้ว เหนื่อย เนียนเพิ่งเอามาส่งนะคะ วันนี้ ก็จะมีแมววัดอยู่ตัวหนึ่งแมววัดนี่เขาอยู่จนนานจนชินจนคุ้นเคยกับหมาแล้วนะคะ ก็ มีอยู่นั่นตัวหนึ่งแล้วเขาก็เดินเที่ยวตามป่าตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแมววัดก็พา แมวน้อย มาส่งหลวงพ่อนะคะ นี่ พามาแมวน้อยเดินตามกันมา มาส่งหลวงพ่อ หลวงพ่อก็เลย เล่าให้ฟัง แล้วก็บอกว่าถ้าเอาไว้หมาก็คงจะกัดเพราะว่าหมาไม่คุ้นเคยกับแมวน้อย นะคะ เนียนก็เลยเอามาส่งตอนทุ่มเนี่ย โอ้ย ทำยังไงดูหิวมากเลยนะคะหิวจัดเลย หิวมากเลย แม่ก็เตรียมกรงเตรียมน้ำเตรียมอาหารไว้ให้ตรงนี้นะคะนี่กรงนี้ ให้อยู่ในกรงนี้ ดีที่มีตัวเดียวนะถ้ามีหลายตัวแย่เลยนะ กินหิวมากเลยหิวจัดเลย คงไม่ได้กินอะไรมาเลยนะคะ ไอ้เจ้าดำ แมววัดก็โอ้ก็ช่างไปพาน้องมาเนาะ อ่ะก็ถือว่าน้องโชคดีนะ ตัวอื่นคงจะมาทิ้งหลายตัวแต่ได้พามาตัวเดียวตัวนี้คงฉลาดและเดินตามพี่มาแน่ๆเลย ตัวเนี้ยเพราะว่าแมววัดเนี่ยเขาจะไปเที่ยวป่าเที่ยวอะไรอย่างนี้ไง ที่นั่นมีป่า เหมือนตะวันมากเลยหน้าตาเหมือนตะวันมากเลย หางกุดด้วยนะคะ เดี๋ยวให้เขากินอิ่มแล้วจะให้ดูหางเขาหางกุด หน้าตาเหมือนตะวัน ขาสั้นๆป้อมๆขาสั้นขาป้อม หิวหิวจัด ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว ที่นี่ไม่อันตราย กินไปกินกินให้อิ่ม กินให้อิ่มนะ ลูกเอ้ย ถ้าไม่รับไว้ก็ไม่รู้จะทำยังไงหรือจะมีบ้านไหนพร้อมจะเลี้ยงไหมคะ พร้อมจะมารับน้องไปไหม มีไหมคะบ้านไหนพร้อมจริงๆเอาแบบที่พร้อมจริงๆพร้อมเลี้ยงน้องจริงๆมีไหมคะ หรือยังไงช่วยแม่เกียงเลี้ยงหนึ่ง หรือยังไง หรือจะช่วยแม่เกียงเลี้ยงตรงนี้หรือยังไง <laughs> ช่วยแม่เกียงด้วย <laughs> ช่วยด้วยโอ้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 ลูกข้าวเต็มจมูกเต็มปากเลยโอ้ยน่าสงสารน่าสงสาร กินอยากอร่อยอร่อย ตรงนี้ปลอดภัยลูกปลอดภัย โอ้ยหนูคนมาทิ้งหนูนานหรือยังลูกหนูอยู่ยังไงมายังไงเนี่ยฮะ เห็นพี่เขา ไปยังไงมายังไงลูก เห็นพี่เขาเจ้านี่ เห็นพี่เขาเจ้า นี่ดูหางดูหาง นี่ดูหาง หาง หางกุด เห็นพี่เขา ไม่ต้องดมกันมาก ไม่ต้องดมกันมากลูก ไปหนูไปข้างในไปไม่ต้องมาดมพี่เขาไป เขาเจ้ามีสะกิดเขาเจ้ามีสะกิด ช่วยแม่เกียงเลี้ยงน้องด้วยนะคะ ถ้านับตัวนี้ก็คือ78แล้วนะ นี่ตัวอ้วนเลยนะคะตัวอ้วนเลย เดี๋ยวจะให้กินยาถ่าย พยาธิ อายุน่าจะ2 เดือน น่าจะรุ่นเดียวกันกับเจ้าสองไผ่นะคะเนี่ยอายุ น่าจะรุ่นเดียวกับสองไผ่ นี่อะไรนี่อะไรเจ้า จะเอาอะไรอึ๊บไป น่าจะรุ่นเดียวกับสองไผ่ โอ้ยจะให้แม่ทำยังไงล่ะลูกเอ้ย ออกมาไม่ได้ลูกข้างนอกมีหวัดข้างนอกมีเชื้อหวัดออกมาไม่ได้อยู่ในกรงนะนี่มีน้ำนี่มีน้ำมีน้ำ ตัวผู้ตัวเมียตัวเมียซะด้วย ตัวเมียด้วยไม่ใช่ผู้ชายเป็นผู้หญิงหางกุดเหรอ เป็นผู้หญิงหางกุดเหรอลูก นั่นนั่นสะกิดกับพนุษ เดินสะกิดกับใครนั่นตะวันเหมือนตะวันเลยสะกิดกับตะวันนั่นตะวันอยู่ตรงนั้น อ่ะสะกิดกันอ่ะ มีการเล่นกันหยอกกันอ่ะ ไม่กลัวใครด้วยเอา หยอกกันกับตะวันอ่ะ นั่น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  นั่นมีการหยอกกับตะวันด้วย ไม่เข้าไปลูกไม่เข้าไปออกมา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 ไม่เข้าไป ไม่เข้าไปหาน้องลูกไม่เอา ออกมาลูก นั่นนั่นตะวันสะกิดสะกิดน้องสะกิดน้อง สะกิดน้องแน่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 มีสะกิดกัน มีสะกิดกัน ไม่กลัวใครด้วยนั่นนั่นนั่นเด็กป่านี่เด็กป่าเนี่ยกลัวใครไม่เป็น <coughs> เด็กป่าเพราะว่าที่วัดป่าเนี่ยจะมีป่าเยอะนะคนก็เลยเอามาทิ้งนะคะมาทิ้งในป่า ทิ้งในป่าก็ตัวรอดก็รอดตัวไม่รอดก็ โดนอาจจะโดนงูกัดโดนหมากัดอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นกันประมาณนั้น ส่วนตัวรอดก็คือคงจะปีนต้นไม้หนีเอาตัวรอดแล้วก็หากิน อย่างอื่นเอานะคะอย่างกินหนูกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ้ยหางกุดด้วยนี่ดูหางกุด ไม่เคยเห็น แมวตัวเมียหางกุด เป็นยังไงอะลูกมันเป็นยังไงลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำความสะอาดกันแล้วกันวันนี้อยู่กันอย่างนี้ไปก่อน ฟ้าใสเลี้ยงน้องได้ไหมคะ ฟ้าใส ฟ้าใสเอ้ยเลี้ยงน้องไหมคะลูก ฟ้าใส เลี้ยงน้องไหมคะเหมือนหนูเลยลูก ลายเดียวกับหนูเลย เนี่ยลายเหมือนกับน้องฟ้าใสเลยนี่ ลายเดียวกันกับฟ้าใส พี่น้องกันหรือเปล่า พี่น้องกันหรือเปล่า โอ้ยอีแม่อะ ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะนี่กระบะทรายเข้าเป็นไหม เข้าเป็นไหม เป็นไหมลูกเป็นไหม เข้ากระบะทรายเป็นไหม น่าจะอายุ2 เดือนได้แล้วนะคะเนี่ย2 เดือนน่าจะได้ เข้ากระบะทรายเป็นไหมลูก ฝึกเอานะนั่นคือกระบะทราย มีอาหารกินพร้อมมีพี่เข้ามาเล่นด้วยมีพี่ฟ้าใสมาเล่นนั่นนั่นนั่นมีสะกิด สะกิดพี่ฟ้าใส โอ้ยไม่กลัวแล้ว ตอนแรกร้องจองแงอยู่ที่วัดอะร้องใหญ่เลยนะคะอยู่ที่วัดอะ มานี่ไม่ร้องได้กินแล้วมีพี่ข้าวเจ้าพี่ฟ้าใส อ่ะคงปรับตัวก่อน ช่วยกันเลี้ยงหน่อยนะคะช่วยแม่เกียงเลี้ยงด้วยนะแมวเยอะแล้วนะคะ ปล่อยทิ้งก็ทำไม่ลงจริงๆปล่อยไว้ ในวัดก็ทำไม่ลงจริงๆไม่รู้จะทำยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะอ๋อขอชื่อด้วยนะคะขอชื่อด้วยลืมขอชื่อด้วยนะคะน้องเป็นผู้หญิงนะคะมาจากป่านะคะ แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ